สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรเลียยุโรปนะคะมื้อนี้นะคะแม่จ๋ากะมาเฮ็ดคลิปเล่าคือเก่าเนาะหัวข้อในมื้อนี้นะคะกะเป็นคำถามจาก FC นะคะที่ถามกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวมื้อนี้แม่จ๋าจะมาตอบคำถาม FC คนนี้นะคะ คือ FC คนนี้นะคะเพิ่นมีความสงสัยนะคะ แล้วก็อยากรู้ว่าในกรณีที่
KFC. Huh?
FC ไม่ใช่ KFC
FC.
โอ้ตายตายมื้อนี้ก็จะมีเสียงรบกวนแน่นะพี่น้องจ๋าคือตอนเนี้ยป้าจ๋า
KFC.
ป๊าป๊าทำงานแล้วก็มื้อนี้นะคะ คือเฮาบ่ได้ให้น้องอเล็กไปโรงเรียนเนื่องจากว่าหิมะตกหนักมากตั้งแต่เมื่อวานนะคะแล้วก็ วันเนี้ยน่าจะตกทั้งวันแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าอยากให้เพิ่นหยุดอยู่บ้านนะคะบ่ให้ไปโรงเรียนนะคะแล้วก็มื้อนี้เป็นวันศุกร์นำนะคะ ก็เลยแบบว่าให้อยู่บ้านไป แต่ทีนี้คือแบบแม่จ๋าน่ะก็เลยอยากเฮ็ดวิดีโอแล้วก็เพิ่นน่ะคือต้องอยู่กับแม่จ๋าแล้วก็ป๊าป๊าน่ะเฮ็ดงานแล้วก็มื้อนี้มีประชุมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบมื้อนี้ก็ต้องแบบโอนอวยอยู่กับแม่จ๋าหมดมื้อนะคะแล้วก็คงจะบ่มีเวลาว่างนะคะ ทีนี้แม่จ๋าก็ขอร้องเพิ่นว่าโอเคเล่นได้อยู่นำกันนี่แหละเบาๆแต่ว่าอย่าเสียงดังเวลาที่มาม้าทำวิดีโอให้คุณผู้ชมฟังนะคะเบิ่งว่ามื้อนี้สิรอดบ่นะคะ คำถามของพี่เพิ่นมื้อนี้ก็คือว่าเพิ่นมีความสงสัยนะคะ อยากรู้อยากเห็นนะคะว่าเอ๊ะในกรณีของเมียฝรั่งเนี่ยที่แต่งงานนะคะ แล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาอยู่เมืองนอกเมืองนานะคะ กับสามีเนาะแล้วก็ เพิ่นอยากถามว่าในกรณีบางคนน่ะคือแบบทำไมเอาลูกติดนะคะ ที่เป็นคนไทยน่ะมาอยู่ด้วยได้นะคะ แล้วก็ทำไมบางคนถึงไม่สามารถที่จะเอาลูกมาอยู่ด้วยได้หรืออะไรยังไงเนาะคือแบบบางคนคือแบบว่า
So and
มาอยู่แล้วก็บ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการนะคะแล้วก็สามีเลี้ยงนะคะ
yeah.
อยู่สุขสบายไปเที่ยวไปนั่นไปนี่นะคะใช้ชีวิตสุขสบายอยู่เมืองนอกเนาะแล้วก็
Here
ในบางคนนะคะก็คือแบบมาแล้วก็ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการนู่นนี่นั่นนะคะ
and here
แล้วก็มีพออยู่พอกินนะคะ คือบ่เอาลูกที่อยู่เมืองไทยน่ะมาอยู่นำแน่นะคะ
or here.
แล้วก็เพราะว่าลูกที่อยู่เมืองไทยน่ะบางเทื่อก็แบบว่าอยู่แบบอัตคัดนะคะ
Yeah, Mama. Oh.
อยู่แบบไม่ได้มีอนาคตที่ดีสักเท่าไหร่นะคะ ในกรณีที่บางคนมีปัญหาอย่างประมาณนี้เนาะอันนี้คือแบบว่าความสงสัยนะคะเพิ่นอยากรู้อยากเห็นเนาะที่นี่นะคะแม่จ๋าเดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังในกรณีนี้นะคะ ว่าเป็นหยังคือบางคนเอาลูกติดนะคะ
Computer.
ที่เป็นคนไทยมาได้ แล้วบางคนทำไมเอามาไม่ได้นะคะ
No, no, yeah.
ตอนนี้ <laughs> น้องอเล็กไปตักสโนว์นะคะ อยู่หน้าบ้านกับป๊าป๊าเพราะว่าป๊าป๊าประชุมเสร็จพอดีเนาะแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวแม่จ๋าจะขอแอบมาอัดวิดีโอเนาะเพราะงั้นคือแบบบ่ได้เฮ็ดนะคะ เพราะว่าเพิ่นน่ะบ่ยอมเล่นคนเดียวบ่ยอมอยู่คนเดียวนะคะ จะพยายามแบบว่ามาชวนนะคะให้แม่จ๋าเล่นนำเนาะนั่นแหละก็เลยแบบตอนเนี้ยสะดวกแล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะมาเล่าให้ฟังต่อนะคะ แม่จ๋าเชื่อเหลือเกินนะคะว่า คำว่าแม่นะคะ ความเป็นแม่เนาะบ่ว่าเฮาจะอยู่ไสนะคะ ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข จะอดมื้อกินมื้อหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ ความเป็นแม่นะคะ ย่อม อยากเอาลูกนะคะมาอยู่นำอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือแม่ทุกคนก็ต้องเป็นแบบนี้นะคะ คือบ่มีไผดอกอยากที่จากลูกมาหรืออิหยังนะคะ แต่ว่าด้วยความจำเป็นนะคะจำเป็นต้องจากลูกมานะคะ แล้วก็รอจังหวะรอโอกาสนะคะที่เหมาะสมนะคะ เพื่อที่จะเอาลูกมาอยู่ด้วยนะคะ บางคนพยายามนะคะ พยายามมาก ทำงานนะคะ หารายได้ให้เพียงพอนะคะ มีบ้านชงบ้านเช่าที่ดีนะคะ เพื่อจะเอาลูกนะคะที่เมืองไทยมาอยู่ด้วยนะคะ ด้วยกันเนาะจะได้มีชีวิตมีอะไรที่ดีขึ้นเนาะจะเป็นโอกาสของเด็กด้วยอย่างประมาณนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะคนภายนอกนะคะ อย่ามองว่าเขาไม่ทำอะไรเลย ไม่พาลูกมาเลย หรือแม้แต่ไม่พยายามเลย อย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะเล่าให้ฟังเนาะ ในหลายๆคนนะคะ เพิ่นอาจจะโชคดีนะคะ ที่ว่าแต่งงานนะคะ กับสามีต่างชาติแล้วสามารถดำเนินเรื่องนะคะ เอาลูกมาอยู่ด้วยได้เลยนะคะทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้นได้นะคะ ก็เนื่องจากว่าเหตุผลหลักๆเลยมันขึ้นอยู่กับตัวของผู้ชายนะคะ ฝรั่งนะคะว่าเขาต้องการจะดำเนินการเอาลูกคุณมาอยู่ด้วยได้หรือไม่ นะคะ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เขาต้องการเอามาอยู่นะคะ แล้วฐานะทางการเงินการงานของเขา มั่นคงพอที่จะ support คุณและลูกมาอยู่นี่ได้ไหมนะคะ แล้วบ้านที่เขาอยู่เป็นลักษณะยังไงนะคะ แล้ว ห้องเช่าหรืออพาร์ตเมนต์ในบางรายที่อยู่อพาร์ตเมนต์เนาะเขาอยู่ยังไงสภาพคือแบบว่า สามารถที่จะอยู่ด้วยกัน3คนได้ไหมพ่อแม่ลูกนะคะ มีห้องนอนเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าคุณจะมานอนยังไงก็ได้ นอนโซฟานอนหน้าทีวีเหมือนเราไม่ได้นะคะ คุณต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีพอที่จะเอาเด็กหรือเอาใครสักคนมาอยู่ด้วยได้นะคะ คืออันนี้คือทางเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบหมดนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณมีคุณสมบัตินะคะ ตามที่เขากำหนดไว้นะคะ คุณก็จะสามารถดำเนินการนะคะ เอาลูกที่ติดแม่มาอยู่ด้วยได้นะคะ กับเมียของคุณเนาะประมาณนั้นนะคะ แล้วบางรายนะคะผู้เป็นแม่เนาะบางเทื่อก็สักแต่ว่าอยากจะเอาลูกมานะคะ โดยไม่พิจารณาวิเคราะห์ดูว่าลูกของตัวเองพร้อมไหม อย่างเช่นนะคะ ตัวอย่างที่แม่เห็นเนาะก็คือในกรณีที่ลูกกำลังเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นนะคะ ซึ่งเป็นอย่างที่เขามีความคิดความอ่านเปลี่ยนแปลงหรือตัดสินใจเป็นของตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่า ลูกอยากมาหรือไม่อยากมาก็แล้วแต่ในเมื่อมาแล้วนะคะ บางทีนะคะ ลูกจะมาทำให้คุณหงุดหงิดใจ บางทีลูกมาเจอสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากเมืองไทย การอยู่การกินแม้แต่เพื่อนสังคม หรือแม้แต่จะไปเรียนในห้องเรียนบางทีทุกสิ่งอย่างมันเป็นอะไรที่ทำให้เด็กกดดัน บางเทื่อเด็กอะบางคนไม่สู้นะคะ ก็อยากกลับเมืองไทย งอนแม่บ้าง ร้องไห้บ้างนะคะ ไปโพสต์ไปว่าในเฟซคนอื่นเขาก็รับรู้อะไรนู่นนี่นั่นต่างๆ นานา ซึ่งบางครั้งมันก็กดดันผู้เป็นแม่นะคะ แล้วยังไม่พอไป กดดันนะคะ ผู้เป็นสามีที่เป็นฝรั่งนะคะ บางเทื่อมันก็กลายเป็นปัญหาครอบครัวนะคะ บางคนเด็กก็เข้าใจนะคะ เข้าใจความหวังดีความปรารถนาดีของแม่ บางคนเด็กเพิ่นมีจิตใจนะคะเพิ่นก็สู้นะคะ เพิ่นสู้แต่บางคนคือบ่สนบ่แคร์แหละ ฉันยังไงฉันต้องกลับบ้าน ฉันอยากกลับเมืองไทยนู่นนี่นั่นนะคะ ฉันบ่แคร์บ่สนหยังอนาคตก็ช่างมัน แต่ตอนนี้คือฉันอยู่ไม่ได้ฉันก็ต้องกลับนะคะ บางเทื่อผู้เป็นแม่นะคะ เอามาก็คือแบบต้องล้มเลิกความคิดนะคะ ต้องส่งลูกกลับบ้านนะคะ อันนี้ก็คือแม่จ๋าก็เห็นหลายนะคะ แล้วในอีกบางกรณีก็คือว่าผู้เป็นแม่เนาะทำงานแล้วล่ะ แล้วก็มีรายได้นะคะ สามารถที่จะช่วยสามีได้นะคะ เพราะว่าต้องการที่จะเอาลูกที่เมืองไทยมาอยู่ด้วยเนาะเออนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างตัวเองก็คือมีบ้านนะคะ มีที่อยู่ที่ดีนะคะ แล้วก็มีเงินมีงานที่มั่นคงนะคะ ก็สามารถที่จะการันตีนะคะ สามีน่ะสามารถที่จะการันตีเอาลูกมาอยู่ด้วยได้นะคะ แต่บางคนนะคะพี่น้องถ้าสามีไม่ support นะคะ ถ้าสามีไม่ช่วยนะคะ การที่คุณจะเอาลูกของคุณมาอยู่ที่นี่ดำเนินทุกอย่างด้วยตัวของตัวเองเนี่ยคือมันเป็นอะไรที่คุณต้องเก่งนะคะ คุณต้องรู้จริงๆ คุณถึงจะสามารถทำได้ แต่ถ้าคุณยังไม่ได้และไม่เก่งพอนะคะ คือสามีนะคะ ถ้าเขาเห็นด้วยกับความคิดของคุณ เขาสามารถ support ให้คุณมานั้นมันง่าย แต่ถ้าคุณจะดื้อจะรั้นจะฝืนเอามาคือสามีไม่ช่วยอะไรเลย มันเป็นไปได้ยากที่คุณจะเอาลูกมานะคะ อันนี้คือหลายๆเคสนะคะแม่จ๋าก็เห็นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าไปคิดว่าแม่เขาน่ะ มาอยู่เมืองนอก แล้วบ่พยายามจะเอาลูกมาอยู่นำเขาพยายามแล้วนะคะ บางทีสามีเขาไม่ช่วย สามีเขาไม่ support มันก็ไม่สามารถจะเอามาได้นะคะ อันนี้ก็คือโปรดเข้าใจด้วยนะคะ ฝรั่งนะคะเขาก็คนคือกันนะคะ บางคนคือแบบเขาไม่มีภาระน่ะ เออ ไม่ได้เลี้ยงดูเด็กหรือไม่มีลูกให้ต้องรับผิดชอบนะคะ บางทีคือบางคนก็อายุหลายแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องอิหยังที่ฉันจะต้องมารับผิดชอบแบบว่านั่งดูแลเด็กน้อยหรือลูกเต้าใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย คือบางส่วนมันก็มีคนเห็นแก่ตัวนะคะ ต่างชาติที่เห็นแก่ตัวเขาคิดแบบนี้กันก็มี แต่บางคนเขาไม่ได้คิดนะคะ บางคนก็คือแบบมีลูกคนไทย2คน3คนอย่างเงี้ยลูกติดเนาะ เพิ่นก็เอามาด้วยได้นะคะ เขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ บางเทื่อมันก็ขึ้นอยู่ที่กับจิตใจของคนนำคือกันนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงอยู่ที่วาสนาของเฮานำแหละนะคะ ถ้าเฮาเจอคนที่ดีสามีที่ดีก็ดีไปนะคะ อันนี้ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ แต่ว่าไผบ่เจอไผที่ดีวาสนาบ่ดีก็บ่เป็นหยังนะคะ บางเทื่อเฮาอาจจะมีอะไรดีๆในด้านอื่นๆก็มีนะคะ อย่าไปน้อยใจในโชคชะตาวาสนาของตัวเองนะคะ จั่งใดทุกคนก็ต้องสู้ก็ต้องดิ้นรนกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่ๆนะคะ คนไหนที่ต้องการอยากเอาลูกมาอยู่นำนะคะ ยังต่างแดนนะคะ ต้องคิดนะคะ ต้องพิจารณาให้ดีๆนะคะ ไตร่ตรองให้ดีๆเนาะ เพราะว่า คือแบบว่าอนาคตทางหน้าอิหยังจะเกิดขึ้นเฮาก็บ่ฮู้ดอกนะคะ ถ้าเกิดว่ามื้อหนึ่งนะคะ มื้อนี้เฮายังอยู่ดีกันกับสามีนะคะก็บ่เป็นหยังหรอก แต่ว่าถ้ามื้อหนึ่งนะคะ มันมีปัญหากันแล้วก็บ่สามารถไปต่อกันได้หรือหยังน่ะ คือตรงนั้นน่ะมันจะเป็นปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณต้องเตรียมพร้อมตัวเองให้ได้ในทุกๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการงานนะคะ การเงินหรือว่าความรู้ด้านต่างๆนะคะ สิทธิ์ที่คุณจะได้นะคะ หรือว่าในกรณีที่คุณจะต้องย้ายออกจากบ้านหรือเลิกกับสามีไปนะคะ แล้วคุณจะต้องอยู่กับลูกเพียงลำพัง2คนนะคะ คุณต้องการันตีตัวเองให้ได้เพื่อจะอยู่ต่อกับลูก แล้วก็มีรายได้นะคะ มีอะไรต่างๆนู่นนี่นั่น คือคุณต้องไตร่ตรองให้ดีๆนะคะ อย่าคิดถึงแต่วันที่เรามีความสุขสบายนะคะ ให้นึกถึงในวันที่เราจะลำบากไว้ด้วยนะคะ คิดเผื่อไว้เลยนะคะ มันบ่แม่นเรื่องเสียหายนะคะ เตรียมพร้อมไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในวันหนึ่งนะคะ เราจะได้เตรียมพร้อมรับมือ ตั้งหลักรับมือกับมันกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้อย่างมีสติได้อย่างดีนะคะ คืออย่างที่บอกแหละนะคะ อนาคตข้างหน้านะคะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ก็ไม่มีใครรู้นะคะ แต่สิ่งที่เรารู้และสามารถเตือนสติได้ในวันนี้นะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนมีสติ วันนี้เราและสามีนะคะ ยังรักกันดีอยู่เนาะ แต่ว่าพรุ่งนี้หรือเมื่อไหร่จะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้เนาะ นั่นแหละ ก็คืออนาคตเป็นสิ่งที่บ่แน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะ สำหรับเหตุผลต่างๆนานาที่แม่จ๋านำมาเล่าและแบ่งปันสู่กันฟังเนาะ สำหรับ FC นะคะ บางคนที่มีความสงสัยในเรื่องที่กล่าวมาข้างต้นเนาะ กะหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่แม่จ๋าได้เฮ็ดขึ้นมาเนี่ย หวังว่า FC นะคะ ได้ฟังแล้วกะจะเข้าใจนะคะ ในหัวอกของเมียฝรั่งบ้างนะคะ ในอีกมุมนึงเนาะ เห็นเขาอยู่ดีกินหรูนะคะก็อย่าคิดว่าแต่เขามีความสุขสนุกสนานไปนะคะ คนเดียวโดยบ่ห่วงคนข้างหลังบ่ห่วงลูกเต้านะคะ จริงๆแล้วนะคะ เขาอาจจะน้ำตาตกในอยู่ก็ได้ ใครจะไปรู้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดเองเออเองเนาะ ถ้ามีอะไรก็มันบ่ได้ยากนักหนาสาหัสอีหยังดอกที่จะถามบ้างนะคะ ถามไถ่บ้างนะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบกันบ้างนะคะ บ่แม่นแต่ว่าเห็นเขามาอยู่เมืองนอกนะคะ ได้ผัวฝรั่งนะคะ กะจ้องแต่จะแบบว่ายืมเงินนะคะ เห็นเขาแบบอยู่หรูกินดีนะคะ คิดว่าเขาจะมีเงินเฟื่อฟ้านู่นนี่นั่นนะคะ โทรมายืมเงินแหน่บ้างละ โทรมาขอเงินแหน่บ้างละนะคะ แต่ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วหมวดคุณก็บ่เคยมองเลยว่า ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้น่ะ ไม่เคยแม้แต่จะโทรมาถามไถ่ อยู่ยังไงกินยังไงสบายดีไหมนะคะ เวลาเฮาทุกข์เฮายากบ่มีคนถามนะคะ แบบบางคนก็เป็นเพื่อน เคยเป็นเพื่อนมานมนานแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เคยถามข่าวคราวอะไรกันเลยนะคะ พอมื้อนึงนะคะ ได้ข่าวคราวว่าอยู่เมืองนอกนะคะ ว่าเฮาอยู่เมืองนอกนะคะ ได้ผัวฝรั่งนะคะก็แบบทักมาขอเงินยืมเงินก็มีหลายนะคะ บ่ว่าแต่คนอื่นดอกนะคะ แม่จ๋าก็โดนคือกันนะคะ เคยโดนแบบนี้เหมือนกันเนาะ แต่ว่าก็นั่นแหละนะคะ แม่จ๋าคิดว่าเพื่อนๆนะคะ ที่อยู่ต่างแดนพี่ๆน้องทุกคนนะคะก็น่าจะเจอกันทุกคนนะคะ แม่จ๋ามั่นใจเลยว่าทุกคนก็ต้องเจอแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ในเคสของแม่จ๋านะคะ ในกรณีของแม่จ๋าเนาะแม่จ๋าบอกเลยว่าแม่จ๋านะคะ ไม่ได้มีเงินนะคะ ที่จะไปให้ใครและช่วยเหลือใครนะคะ เพราะว่าแม่จ๋าไม่ได้ทำงานไม่ได้มีเงินเดือนนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ อยากให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่า แม้แต่พ่อแม่พี่น้องของแม่จ๋าเองนะคะ ไม่มีใครโทรมาขอเงินนะคะ พ่อแม่ของแม่จ๋าเองไม่เคยโทรมาขอเงินลูกนะคะ อยากให้คนอื่นเข้าใจไว้ด้วยนะคะ แต่ก็นั่นแหละบ่แม่นว่าแม่จ๋าบ่เคยให้แล้วก็บ่เคยซอยผู้ใดนะคะ แม่จ๋าช่วยมาเยอะมาก หลักร้อยหลักหมื่น หลักแสน แม่จ๋าก็เคยให้เคยช่วยมาแล้วนะคะ แต่สุดท้ายตัวเองก็เจ็บเองนะคะ แล้วก็ไปทวงถามเอาก็บ่ได้นะคะก็คิดยังไงล่ะ ก็คิดแต่ว่าตัวเองเนี่ยโง่เองที่ให้เขายืมที่ช่วยเหลือเขา เพราะคำว่าบุญคุณนะคะ แต่ที่ไหนได้นะคะคำว่าบุญคุณอ่ะ มันไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนหรอกนะคะ พี่น้องนะคะ แต่คนอื่นบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดแต่สำหรับแม่จ๋าน่ะทำบุญคุณคนบ่ขึ้นนะคะ บอกเลยนะคะ และนี่นะคะมันก็เป็นเหตุผลนะคะหนึ่งในเหตุผลที่แม่จ๋าตัดสินใจที่จะย้ายตัวเองออกจากคนพวกนั้นแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ ทั้งที่ตัวเองไม่เก่งไม่รู้ภาษาไม่รู้ด้วยซ้ำทีแรกนะคะ ว่าตัวเองจะมาอยู่ประเทศอะไรนะคะ ไม่รู้แม้กระทั่งว่าป๊าป๊าชื่ออะไร ไม่รู้แม้กระทั่งว่าป๊าป๊าทำงานอะไร มีเงินเดือนเท่าไหร่ มีบ้านเป็นของตัวเองไหม ไม่รู้อะไรเลยนะคะ ปานนั้นแม่จ๋ากะกล้าตัดสินใจมานะคะก็เพราะหยังก็เพราะว่าแรงกดดันนะคะ กับหลายสิ่งหลายอย่างแบบนี้แหละนะคะ ที่แม่จ๋าเจอนะคะ แม่จ๋าก็เลยรู้สึกว่าพอแล้วอิ่มแล้วแค่นั้น แล้วบางคนนะคะก็จะมาขอให้ทำบุญสร้างนู่นสร้างนี่ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้คือแม่จ๋าช่วยไม่ได้นะคะ ถ้าแม่จ๋ามีอะไรขนาดนั้นนะคะ แม่จ๋าอยากช่วยคนในครอบครัวนะคะ อยากช่วยพ่อแม่พี่น้องนะคะ ให้เขาอยู่สุขสบายนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็แบบบ่ได้สบายมาก แต่ก็ไม่ได้ลำบากมาก แต่แม่จ๋าก็อยากทำให้ดีที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นแม่จ๋าอยากแบบทำมีอยากซอยครอบครัวให้เต็มที่ให้เขาหลุดพ้นไปก่อนนะคะ ถ้าแม่จ๋ามีนะคะแม่จ๋าถึงจะช่วยคนอื่นนะคะ แต่ว่านี่คือแบบในครอบครัวเรายังช่วยอะไรไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นจะให้แม่จ๋าไปซอยคนอื่นนะคะ เอาหน้าเอาตานะคะ แล้วโดยที่ครอบครัวตัวเองก็แบบทิ้งๆขว้างๆไม่ค่อยดูแลอะไรอย่างนี้คือ อันนี้คือแม่จ๋าทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะ แต่สำหรับคนอื่นอาจจะมีความคิดแตกต่างกันไปอันนั้นก็แล้วแต่ละบุคคลนะคะก็บ่ได้ก้าวก่ายความคิดไผเนาะ แม่จ๋าขอทำบุญกับพ่อแม่กับครอบครัวนะคะเล็กๆน้อยๆอะไรนะคะตามกำลังที่แม่จ๋ามีนะคะแค่นี้แม่จ๋าก็มีความสุขแล้วการที่เราคิดดีทำดีนะคะแม่จ๋าคิดว่าอันนั้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นบุญกุศลที่ดีแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องไปทำบุญแบบว่าเข้าวงเข้าวัดหรือทำอะไรอย่างอื่นสร้างถวายอะไรคือถ้าเรามีมากพอเราทำได้แต่ณเวลานี้มันยังไม่มีถึงขนาดนั้นนะคะกะแม่จ๋าหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะในความคิดของแม่จ๋าเนาะ เพราะว่าในตัวของแม่จ๋าเองนะคะในมุมมองของแม่จ๋าเนาะแม่จ๋าบ่เคยไปก้าวก่ายความคิดของใครนะคะความคิดของใครก็ของใครนะคะเพราะว่า ทุกคนนะคะล้วนแล้วแต่มีความคิดเป็นของตัวเองนะคะทุกคนคงคิดดีแล้วแหละและอะไรนู่นนี่นั่นคือเราไม่เคยที่จะไปฟันธงหรือไปบอกว่า คุณคิดอย่างนี้ไม่ได้นะเป็นความคิดที่ผิดนะหรืออะไรนู่นนี่นั่นคือแบบ แม่จ๋าเคารพทุกความตัดสินใจของทุกคนนะคะบ่ว่าใครจะตัดสินใจหรือคิดอย่างก็แล้วแต่แม่จ๋าคิดเสมอว่าเขาคิดดีแล้วพิจารณาดีแล้วนะคะ แม่จ๋าเป็นคนที่แบบง่ายๆสบายๆนะคะแล้วก็ไม่ค่อยพูดนะคะแต่ว่าถ้าพูด คือมันก็ต้องมีเหตุผลหรืออะไรคือแม่จ๋าเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอะไรล่ำไรนะคะ นั่นแหละก็คือแบบหลายคนก็มองว่า หลายคนก็มองว่าแม่จ๋าอ่านยากนะคะเป็นคนไม่พูดนี่แหละเป็นคนอ่านยากหรือ ข้างในเขาคิดอะไรไม่รู้นะคะเห็นแบบอย่างนี้แต่ข้างในเขาคิดอะไรไม่รู้แต่คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วข้างในแม่จ๋าบ่มีหยังนะคะก็เป็นคนแบบนี้ตรงๆแบบนี้ไม่มีอะไรนะคะอย่าไปอ่านอะไรลึกนะคะอย่าไปอ่านแม่จ๋าลึกนะคะ แล้วก็เดากันไปต่างๆนานานะคะว่าแม่จ๋าเป็นคนแบบไหนนะคะจริงๆแล้วรู้นะคะหรือไม่รู้หรืออยากรู้อะไรเราพูดคุยกันได้ถามกันได้นะคะนั่นแหละก็คือแบบตัวตนจริงๆของแม่จ๋านะคะ หลังจากฟังมาฮอดตรงนี้แล้วนะคะแม่จ๋าก็คิดว่า FC หลายๆคนนะคะก็จะพอรู้จักตัวตนของแม่จ๋าเพิ่มมากขึ้นนะคะถ้าผู้ใดได้ติดตามคลิปนะคะเบิ่งคลิปของแม่จ๋ามาเรื่อยๆเนาะก็จะพอ รู้นิดๆหน่อยๆเกี่ยวกับเรื่องของแม่จ๋านะคะกะนั่นล่ะค่ะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีประโยชน์นะคะไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เข้ามาติดตามรับฟังแม่จ๋านะคะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะจังไหนก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะ